ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ทางอำเภอนะคะได้มีโอกาสได้เยี่ยมเยียนกลุ่มของคุณพี่จารึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลิเภา
ย่านทอง
ย่านทองนะคะ
ค่ะ
กลุ่มนี้เราทำมา สักเวลาสักกี่ปีได้ค่ะ
เอา อันนี้ขึ้นทะเบียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ
โอ้เริ่มแรกเลยค่ะ เริ่มแรก
เริ่มแรกเลยค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์นั้นเราผลิตได้หลากหลายมากทีเดียว อันนี้อย่างตัวอย่างกระเป๋าใบนี้เป็นของลาย
ใช่ค่ะ ลายฟ้าหญิงสุวรรณวลีค่ะเป็นลายตัวเอสค่ะ
ค่ะลาย ลายตัวเอสนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ลายของนะคะแล้วก็อย่างที่คุณพี่ถืออยู่นะคะ
ลายกอง อันอันนี้เป็นแบบใหม่ รูปทรงแบบใหม่ค่ะ
ค่ะ
อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นลายวชิระค่ะ
อ๋อวชิรพักษ์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
และก็จะมีรูปแบบมาทางกลุ่มเราพัฒนารูปแบบมาเรื่อยๆค่ะ
หลากหลาย
หลากหลายมาจะเป็นรูปแบบใหม่ และก็จะเป็นอ่าหูไม้พยูง
ค่ะ
ซึ่งจะมีเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ผลิตมาในนครศรีธรรมราช
ค่ะไม้พยุงถือว่า ไม้พยุงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า
ค่ะ เป็นไม้สิริมงคล
นะคะ ไม้สิ่งมงคลด้วยนะคะ
มาผสมผสานกับย่านลิเภาของนครค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบคือจับราคาก็จับต้องได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ อย่างใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาท
แล้วก็
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ สามารถจับต้องได้
ค่ะ
วัยรุ่นก็ใส่ถือได้นะคะ
ถือได้ค่ะพื้นที่ของเราอ่ะ
แล้ว
ตอนนี้มันน้อย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นสวนหมดเลยแล้วก็ธรรมชาติเหมือนให้ปลูกอยู่ในธรรมชาติในป่าทึบของเขาอะคือถ้าเราเอามาปลูกมันจะไม่เหมือนอยู่ธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
เส้นมันจะเล็กอะไรกว่า แต่
ค่ะ
คือสำคัญพื้นที่อะค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ของเรามันน้อยที่จะปลูกต้องเป็นบ้านเป็นสวนหมดตอนนี้ค่ะ
ค่ะแต่ ค่ะแต่เราก็ยังปลูกกันเพื่ออย่างน้อยก็
ปลูกกันได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ผู้ที่บริโภคเข้ามาได้เห็นว่าต้นพันธุ์เป็นอย่างไร
ใช่ ได้เห็น ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อย่างเนี้ยมัดเนี้ยเราซื้อเท่าไหร่เขาหามาขายเนี่ยชาวบ้าน
ค่ะ อ่า มัดนี้ก็ร้อยห้าสิบเส้นก็ประมาณตกอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ
สามร้อยบาท อย่างน้อยชาวบ้านไปหามาขายก็มีรายได้เพิ่มขึ้นถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่ว่า อ่า ตั้งแต่ทำรุ่นนี้มา รุ่นนี้ขายดีมาก
ขายหมดเลย
ขายหมดเลย
ขายหมดเลยนะคะ
พระองค์หญิงเห็นตอนที่ว่างานซิลอะค่ะ
ค่ะ
พระองค์หญิงเห็น ชอบมากว้าวเลยบอกว่าเข้าข้างยังไม่ได้เห็นรูปแบบที่ไหนมาก่อนเลยรับไปเลยสองใบค่ะ
ค่ะ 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 วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ที่ทางกลุ่มอย่างเราก็ได้รักษาเอาไว้ซึ่งภูมิปัญญา
ใช่ค่ะ
ให้กับลูกหลานแล้วก็มีการต่อยอดด้วย
ต่อยอดด้วย
ทำให้คนชุมชนมีรายได้มีความมั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืน
ใช่ค่ะ
ในที่สุดเราขายทั้ง ออนไลน์
คุณทางใช่ออนไลน์
ออฟไลน์ด้วย
ใช่ค่ะ ลงในเพจในไลน์เพจลิเภาย่านทอง
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าสามารถไปดูในเพจได้นะคะ
ค่ะ
เพจลิเภาย่านทองของเราจะมีรูปแบบเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ
และก็ของเราตอนนี้จะขึ้นไปอยู่ห้างชั้นนำของประเทศไทย
ค่ะ ห้างอะไรมั่งคะ
คือ ห้างเกสรค่ะ
ห้าง จี สอง นะคะ
ค่ะ ห้างเกสรและก็อ่า อ่าอีกสองห้างหนึ่ง
แม่มีหน้าที่ผลิตใช่ไหมคะและลูกสาวมีหน้าที่ในเรื่องของการจำหน่าย
ผลิต ค่ะ การจำหน่าย
และก็ยังเป็นผู้ผลิต
ใช่
อยู่ด้วย
ผลิตด้วยและก็ติดต่อประสานงานกับทุกหน่วยงานเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เคยเห็นเลยย่านลิเภานครที่เป็นแบบนี้คุณหมอก็บอกว่านี่แหละเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ผลิตมาแต่คุณหมอก็มาอุดหนุนไปแสนกว่าบาทด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอให้กิจการเจริญก้าวหน้าขายดิบขายดีและขอให้รักษาในสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้กับรุ่นลูกรุ่นหลานและสืบทอดต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ